ฉะนั้น ผมแค่ต้องการจะบอกว่าเราอยากคิด เราอยากคิดแค่ว่าการที่เราเจอหะดีษในบุคอรี แล้วเราจะเอาไปงัด กับอิหม่ามทั้งสี่แบบง่ายๆผมไม่ได้บอกว่าเราต้องตาซุบสีมัซฮับนะผมกำลังจะบอกบางครั้งก็อย่ามองอะไรให้มันชุ่ยและง่ายเกิน ไม่ใช่ว่าเจอหะดีษท่านนบีไม่เคยละหมาดเกินแปด ทีนี้ก็ไป อิเละเกะกะไปบอกว่าอิหม่ามสี่มัซฮับผิดอิหม่ามสี่มัซฮับไม่เจอซุนนะห์อิหม่ามสี่มัซฮับ หาหะดีษไม่เจอแต่กูเจออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าใจไหม อ้าวแล้วอธิบายยังไงอ่ะ เขาไม่ได้มีแนวทางการอามันด้วยกับซอฮิดเขาไม่ได้มีแนวทางที่ว่าเอาความหมายตรงตัวของหะดีษแบบเถนตรงจนเกินไปไง เขาบอกว่ามันไม่ขัดกันที่ท่านหญิงไอชาเล่าว่า นบีทำแปด ไม่ขัดกัน ไม่ขัดกันไม่ขัดกันกับที่สามารถทำเกินได้ เพราะอะไรก็เพราะท่านนบี มาพูดชี้นำว่าเกินได้ เข้าใจไหมครับซุนนะห์นบี มีทั้งซุนนะห์พูดและซุนนะห์ ทำซุนนะห์ยอมรับนบีทำมาแปด แล้วก็นบีทำแปดแต่นบีพูดให้รู้ว่าเกินแปดได้ เพราะอะไรอ่ะ ก็มันมีหะดีษที่ซอฮาบะห์ไปถามท่านนบีว่าละหมาดกิยามุลไลเนี่ยละหมาดยังไง ท่านนบีบอกว่าศอลาตุลไลละหมาดยามค่ำคืนเนี่ยคือตะเราะเวห์อยู่ในนั้นด้วย มัสนามัสนาทีละสองรอกะอะห์ทีละสองรอกะอะห์สองรอกะอะห์สลามสองรอกะอะห์สลาม พูดอย่างนี้เสร็จซอฮาบะห์คนนั้นก็กลับ เชคอุซัยมีนถามว่าถ้ามันเกินแปดไม่ได้นบีต้องบอกเลยว่าสองรอกะอะห์นี่อย่าเกินนะ ซอฮาบะห์คนนี้ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้รับการห้ามเลยว่าอย่าเกินการที่ท่านนบีบอกว่าทีละสองทีละสองทีละสองก็แสดงว่าจะหนึ่งร้อยก็ได้ เข้าใจ ฉะนั้นเขาจึงอธิบายว่าที่นบีทำแปด ก็นั่นนบีทำไงสุนนะทำ แต่สุนนะพูดมีไหมมีมันก็เหมือนกับเรื่อง กุรบานนบีไม่เคยลงมือเชือดอูฐเข้าใจยัง ตอนทำกุรบานนบีตลอดชั่วชีวิตท่านนบีไม่เคยกุรบานอูฐ แต่นบีให้การยอมรับกุรบานอูฐไหม ยอมรับและอูฐประเสริฐที่สุดด้วย แล้วมันขัดกันไหมล่ะมันไม่ใช่ว่า ฮะนบีกุรบานเพะใครกุรบานอูฐไม่ยึดซุนนะ พูดได้ยังไงอย่างนี้เข้าใจยัง เข้าใจยัง เออฉะนั้นเชครอยีท่านเล่าไปจนกระทั่งเป็นสิบสามรอกะ สรุปเนี่ยนบีละหมาดเกิน เกินแปดด้วยเป็นสิบสามหะดีษนี้ชัดๆเลยทำไมไม่เอาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อุลามะบอกว่าความคิดที่บอกว่าหะดีษ หะดีษแปดเนี่ยล็อกแค่แปดเนี่ยมันควรจะจบได้แล้วเพราะมันมีหะดีษที่ท่านนบีละหมาด สิบสาม ก็คือกิยามุลไลสิบ สิบสอง วิเตสหนึ่ง พอหะดีษบอกเลยหลังจากนั้นนบีละหมาดซุโบฮ์ต่อ เข้าใจยัง เออแล้วแล้วจะเอายังไงนี่ไงปัญหา คือผมไม่ได้จะมาบังคับขู่เข็นให้เชื่อผมนะแต่ให้เข้าใจได้ว่า ตัวเราเลือกทัศนะไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเด็ดขาดฟันธงว่าฉันเอาซุนนะคนอื่นไม่เอาซุนนะอิหม่ามทั้งสี่ไม่เอาซุนนะพูดได้ยังไง เราไม่ได้ปฏิเสธย้ำนะเราไม่ได้ปฏิเสธว่าอิหม่ามทั้งสี่มีอยู่แล้วฟัตวาที่ค้านซุนนะแต่เวลามุตลักพี่น้องเข้าใจว่ามุตลักไหมเวลาพูดกว้างๆอ่ะ มันต้องพูดให้เกียรติเขาบ้างซอฮาบะห์เนี่ยเอาซุนนะไหม เอา เราเนี่ยต้องยึดซอฮาบะห์ไหมยึดซอฮาบะห์ไม่ไม่มีผิดอ่ะ เออแล้วทำไมเรา